สวัสดีครับสำหรับเย็นวันนี้นะครับ วันที่ 29 มีนาคม 66 นะครับ เราจะมาซูมกันนะครับ เวลา 19 นาฬิกานะครับ เรื่องที่เราจะมาซูมนะครับ เด็ดๆเลยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือนะครับ การสร้าง API จาก Google Sheet นะครับ การสร้าง API มันสร้างยังไงนะครับ สร้างเสร็จเอาไปใช้งานยังไงนะครับ จะสอนวิธีการสร้าง API จาก Google Sheet นะครับ เมื่อได้ API แล้วเนี่ยนะครับ เราจะมาสร้างระบบ CRUD นะครับ Create Read Update Delete ข้อมูลหรือว่า CRUD นะครับ ซึ่งนะครับจะเอาข้อมูลนั้นมาแสดงในรูปแบบของ Data Table นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่จะมีการสอนนะครับระบบ CRUD จาก API นะครับ ซึ่งจะดึงข้อมูลจาก API แล้วก็มาทำการ ปรับแต่งข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มข้อมูลนะครับ แก้ไขข้อมูลลบข้อมูลนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับหลักสูตรนี้มีประโยชน์มากๆ และก็ต่อยอดได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ ใครพลาดหลักสูตรนี้ถือว่าเสียดายมากๆนะครับ เพราะว่าหาเรียนได้ยากและไม่ค่อยมีใครสอนในเรื่องนี้เลยนะครับ การสร้าง API จาก Google Sheet และก็ระบบ CRUD นะครับ อ่านเพิ่มลบข้อมูลอัปเดตข้อมูลจาก API นะครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องมาเจอกันในซูมเย็นนี้นะครับ 19 นาฬิกาเจอกันครับ สวัสดีครับ